วันนี้พามาซื้อของนะคะ มาดูดอกไม้ไปประดับร้าน โอ้โห เยอะแยะเลย โอ้โห โอ้โห เยอะแยะมากมาย อู้อันนี้สวยมาก นี่
ดอกนี้สวยเนาะ
นี่ สวยอะ
เขาขายเป็นดอกหรือเปล่าวะเดี๋ยวดูกัน
สวยสวยสวย อุ้ยทำไมสวยอย่างเงี้ย อุ้ยอันนู้นก็สวยนู่นนู่น
ไหน
<laughs>
99 บาทขาว
เหรอดอก
99 บาทสวย
นี่ดอกหญ้าก็สวยนี่ดอกหญ้า
ไหน
นี่ไง เนี่ย เออ กี่บาท
ต้องอยากได้สีดอกแบบ โอ้ทางนู้นเยอะนี่มาดูตรงนี้มา
ไปดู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 
มาดูกัน มาดอกกุหลาบ
นี่เหรอสำเพ็งเหรอบอง
เออนี่เลยผู้หญิงสำเพ็ง
ตัวนี้ สำเพ็ง <laughs> สำเพ็ง บางละมุงนะคะ มาเบิ่งดอกไม้จ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกสวยๆ
ชอบสีชมพูขาว
มีแต่ดอกสวยๆ สวยงาม สวยงามมาก กี่บาท
ไม่รู้ตามองไม่เห็นอ่ะ
ไหนดูดิ20 บาท 20 บาท
อ๋อ 20 บาทเองเหรอ
20 บาท เอาเลย
ไม่ชอบสีชมพูเดี๋ยวพี่เลือกดู
นี่ไง แจกัน สวยอ่ะ อุ้ยดอกบัว อุ้ยดอกบัวสวยมาก โอ้โห สวยงาม มาเบิงมาหาเบิงดอกไม้เด้อจ้ะพี่น้อง สำเพ็ง สำเพ็งบางละมุงจ้า สินค้าเขามีหลากหลาย สินค้ามีหลากหลายชนิดเลย แต่เราเจาะจง เราจะมาซื้อดอกไม้กันนะคะ สวยงามมากอ่ะ คนสวย คนสวยคู่กับดอกไม้สวยๆ อะไรเอาแค่นั้นเหรอ นี่
เลือกไม่ถูก
มันเยอะเกินไปใช่ไหม
เลือกไม่ถูกเลย มา this.
ชอบดอกหญ้า เนี่ยอันนี้ไปไว้ข้างใน ตรงพัดลม พามาเบิ่งโซนนี้ด้วยจ้ะพี่น้อง อันนี้โซนไม้นะคะ โซนไม้ นี่จะเป็นโซนตะกร้าหวาย แค่นี้นะคะ ขอตัวไปเลือกดอกไม้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ